ชาลา เฮชาลา โอเคก็สวัสดีท่านนะครับผมผม Sadz นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกม เกมเกมอะไรวะก็ มาอยู่กับ Minecraft นะครับผม Minecraft เซิร์ฟอ่าอะไรวะเซิร์ฟ ว่า ว่าอะไรวะ อ่านไม่ออกครับผม ก็ชื่อเซิร์ฟว่าอะไรวะ
C L E O C R A F T R.
เซิร์ฟแล้วซีโอราเซมเซีย นะโอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟซีโอราเซีย ผม ไอซีรีเดี๋ยวเดี๋ยวฟังใหม่ลองฟังใหม่
C L E O C R A F T R.
อ๋อขอบคุณมากมากขอบคุณมาก โอเคครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟ อ่าเซียว ราครับผม โอเคก็ วันนี้ไม่อยู่กับเซิร์ฟอ่ะ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟอะไรอ่านไม่ออกผมก็เรา ให้มินมาพูดกันใครใครที่เออให้แอดมินมาพูดกันว่าเซิร์ฟมีชื่ออะไรอ่ะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับผม ฮัลโหล ก็เซิร์ฟนี้ก็มันมีน่าสนใจครับผม โอเค อันนี้ซื้ออะไรวะซื้อยาได้ที่นี่ ยา เขาไม่ให้ตังค์ผมมาเลยถึงผม เป็นยูทูบเบอร์ที่คนจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่แต่เขาจ้างผมมา อันนี้เว็บเติมเงินเซิร์ฟเวอร์อืม ร้านค้า ร้านค้า อย่าพึ่งดีกว่าเราจะหาอะไรที่มันฟรีๆฮะ ไม่ฟรีเราก็ จะไม่สนใจอันนี้สร้าง clan เหรออ๋อสร้าง clan ได้ด้วย เดี๋ยวค่อยสร้างผม เราจะสร้าง clan ที่มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นเรื่องเพศเดี๋ยว อ๋อเพศทับฉายาระวัง เพศชายไหนอะไหนอะไม่เห็นมีเลย คุณหลอกดาวนี่หว่า
คุณหลอกดาว
อะไรไหนไหนมีไม่เห็นมี โซนซูเปอร์ วี ไอ พี อ๋อเข้าไม่ได้เฮ้ยให้ให้กระต่าย ถือยศ อ๋อไฟแม็ก ปึ๊บสามสิบแคสสิบแคสร้อยแคสก็ไปดูเองนะครับผมใครสนใจนะ แล้วก็กดห้ามโกงห้ามบักห้ามก่อห้ามคำ ไม่ทำลายแล้วก็ไม่ทำลายแมปอ๋อเอ้ยระเบิดได้ด้วยเหรอ ดีอะต้องแบบเอามาระเบิดบ้านนะเป็นอันนี้ไอซิดระเบิดบ้าน
Oh, say it again, Dexter.
ห้ามสร้างบ้านลอยฟ้าพูดจาไม่รู้เรื่องมันจะไปตอบนะครับอ๋อ อ่า ก็แล้วไปที่ของฟรี อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อวาร์ปแม่ง เออใช้ได้ว่ะ มอนเตอร์อะไรนี้ไปฟรีจ้า ของฟรีไหนของฟรี อ๋อตามนี้เลยเหรออ๋อ สุดยอดนะ แกเออใช้ได้อะมันสะดวกดี มาเลย แล้วก็ชอบเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะ อ่าอันนี้อะไรวะเนี่ย ได้มาตั้งนานบัตรออนไลน์สำหรับเล่น เซิร์ฟเวอร์ในหนึ่งวันทำอะไรได้อะ ให้ดอมาทำไมอะ เฮที ได้อ๋อสวัสดีครับผมในผมเป็นคนที่หัวดอ <laughs> อันนี้เวอร์ชันอะไรวะเนี่ยน่าจะเวอร์ชัน สิบเอ็ดนะ นี่ มนุษย์หัวดอเคยเห็นเปล่า นี่ก็ฟรีโปรเทค เว้ยมีเสียงด้วย เงิน ว้าวเพชรห้าเม็ดว้าวชอบเสียงอ่ะเสียงมันไพเราะอ่ะ เรารีเมคทำเป็นรีเมคเพลง โอ้อันนี้ได้มาแล้ว อืม เหมืองซื้อขายแร่เหรอไหนอะ ร้านค้าโมติมอน เข้ามาแล้วได้แร่ค่าไปหนึ่งหมื่นบาทโอ้โหโคตรแพงเลย เออขายเพชรขาย เอ้า เอาคืนเอ้า กูไม่ได้ซื้อ กูจะขายเพชร ขายขายไหนขายอะขาย ไหนอะ ซื้อหรือขาย เอ้าจะขายไง ขาย ขาย กำ เอ้ย ตลาดโลกอะไรไม่เอาโอ้โหใครขายดาบห้าพัน ดาบ โคตร ควายเลยชามเน็ตร้อยหนึ่ง เดี๋ยว โอ้โหยเดี๋ยวต้องขายผมจะเอาให้ได้ขายเออรู้แล้วมีอะไรให้ขายแอปเปิลข้าวสาลี เซลล์กระบองเพชร มีอะไรกูจะขายเพชรเนี่ยดาบโคตรควายโอ้ดูดิ ดูดิชามเม็ดร้อยหนึ่งอะ ต่อมั่งดาบโคตรควายจากกูของสำหรับกูแม่งไม่ควายเดี๋ยว ขายขายอ่ะนี่ sell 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 ดิ กูไม่ได้ซื้อแฮปอินอฟอินอพอง กูจะขายแล้วใครเปิดหีบวะ เนี่ยมีตังขายเพชร เพชรขายขาย ขายไง อ๋อ นี่ไง ขายไปให้หมดเลย ถังห้าพันยังห้าพันยัง ไอ้ไปซื้อแล้วเว้ย ไหนดาบมึง เอามานี่ เอามานี่ เออ ได้แล้ว นี่ <laughs> ไอ้ เดี๋ยวดิ ตัง ไอ้โหดเลยใช้ได้ โอเค เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเซิร์ฟนี้ตายของตกหรือเปล่า ด่าโคตรควายเลย เฮ้ย คนดีนะผม มีคนเอาของมาขาย แบบของโคตรดีอ่ะ เออ ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดี แล้วก็ อืม มัน เอ พี ฟรีอะ อ๋อ มาดิ ของฟรีอะ เราต้องอัพของก่อน เพื่อจะได้เอามาไฟกับคน หมวกทิ้งไว้ก่อน เวลาเราสู้รบเราต้อง ให้มันโหดๆนะ ตามจริง sharpness ร้อยมันก็ ชนะแล้วอะ ทีนี้เราก็เป็น คนที่โหดที่สุดในเซิร์ฟแล้วอะ เออ เรียกพีไอมายึดปรุงยึดป้อมได้ เดี๋ยวเราจัดการก่อน พี วี พี อยู่ไหน นี่ไงเจอแล้ว ปึ๊บ พี วี พี ห้ามบิดกอดห้าม ปั๊ม อ๋อ อะไรไม่รู้ มาเลย ยึดปรุงยึดป้อมอะไร โอ้โห มีบ่อน้ำพุด้วย นี่ไง นี่ไง เอ้ย โอ้โห เล่นทีเผลอนะมึงอ่ะ ได้มัน อือฮะ มาก่อนเลย มาก่อน ฮะ ตายของไม่ตกด้วย เสร็จกูแล้ว เสร็จกูแน่ sharpness ร้อยหนึ่ง มึงอยู่ไหน เดี๋ยวไหน ไหน ขมอนลงมา โอ้โห โอ้โห มันเตะมันดีว่ะ นี่ไง กู sharpness ร้อยนะมึง ไอ้ วัด ก็ sharpness ร้อยอะ เดี๋ยวนะ มันต้องมีอะไรมายากลแน่นอน เมื่อมันพิมพ์คำสั่งวาร์ปได้นี่หว่า เออ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้อาจจะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่น เทอมนี้เป็นเวอร์ชั่นไหนวะ หนึ่งจุดแปด หรือเปล่าไม่รู้นะ ยิง อ่ะ ไม่ยิง ไม่ยิง โอ้โห เนี่ยยังไม่ได้ test เลย อ้าว มาใหม่อีกรอบ ดาบมันแรงว่ะ แล้วก็ เอ้า มอน มอน แม่ง โอ้โห หัวแตก ไม่ยอม ไม่ยอม มาแน่มึงอ่ะ ดักไก่เขาอ่ะ ไม่ดีรู้ไหม เนี่ย ไอ้เหี้ย ดาบอะไรวะ โคตรแรง เนี่ยเนี่ยพอไปไล่ขบุงข้าวโพดก็แตกเนี่ย ดาบมึงเติมมากี่บาทวะฮะ ได้เดี๋ยวลองไปตี monster ดูเผื่อจะ ดาบนี้มัน เนี่ยมันก็เขียนว่า sharpness ร้อย อ่ะเสกมา ไอ้เฮียโดนหลอกไอ้สัตว์ดาบห้าพัน sharpness เอ้า ทำไมดาบมัน โอ้ ดูดิ ดาบบวกหนึ่ง ไอ้ห่าหลอกโดนหลอก
ควายควายควายเราเห็นฝูงควายอยู่กลางทุ่งนา
แม่งกูก็ว่าละขายห้าพันโดนหลอกฮะ
ควายควาย
ไอ้มันแจกเงินให้ประมาณวันละครั้งเออ ก็ถือว่าเป็นค่าโง่นะผมแต่เราจะใช้โอกาสใช้ความโง่ให้เป็นประโยชน์นะอืมมึงหลอกกูใช่ไหม ได้กูก็ อ่ะเดี๋ยวกูหลอกขายบ้างแม่ง <laughs> โคตรเหี้ยเลย enchant เนี่ยมันก็ขึ้นร้อยสามสิบสอง damage ดาบโคตรควายเลยอ่าอ่างั้นกูขายอ่ะขายยังวะเฮ้ยอ่าโอเคอีที ราคา ราคา ขายห้าพันเนี่ยขายหกพันเลยนี่ถือว่ากูโง่ อืมนี่ไงเอาไปเลย โอเคแม่งเป็นดาบที่ บอกเลย ดาบแม่งสมชื่อ ไหนซื้อดาบเราไหม เนี่ยแค่ หกพันเองดาบ enchant ร้อย เอาไหมเอาไหมสนใจเปล่า อะไรเรารู้แล้วกัญชาขายที่ไหน ไปไหนดีอะ ฟาร์มสัตว์ รวมบอส enchant market survivor minigame ก็มีด้วย quest ทำ quest จ้า ปืนฉีดน้ำ อ๋อเป็นพวกปืน อะไรแบบนี้ อ่าโอเคยังไม่มีตังค์อ่ะ ยังไม่มีของ เดี๋ยว เดี๋ยวทำอะไรดีไปปล้นนะไปปล้นดีกว่าขี้เกียจหา เนี่ยแอดมิน แอดมินเสียหาย เนตนะ donate ดาบก็แรงครับดูน่าจะแรงนะนนต้องไปดูนี่นี่อ่า สีต่างๆอันนี้ก็ staff มีขาย staff ด้วยหกสิบ cash เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อืม cash มันหาได้ยังไงวะ ถ้าซื้อยศไปแล้วถ้ามีซื้อยศยศเก่าจะหาย อ๋อ เซิร์ฟมันน่าสนใจนะ น่าสนใจ เซิร์ฟเนี้ย อ่าห้า cash ห้าสิบทูอ๋อ ก็ดูดิ อ่าหกสิบ cash ก็ต้องเติมห้าร้อยหรือพันทู อ๋อ โอเค โอเค รู้เรื่อง ไปเตะบอล เตะบอล คนน่าจะน้อย เตะบอล ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผม เอาไว้ต่อ อี พี หน้า เรา อี พี หน้าจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ก็ อันนี้มันฉายานี่หว่า ฟรีๆกันทีเดียว อ่ะ เราค่อยเลือก part หน้า โอเคสำหรับ part นี้ลาไปก่อนนะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สำหรับคนมาใหม่ก็ลืม subscribe กันด้วยนะผม นี่ก็ลาไปก่อนนะ
胸がバチバチするほど騒ぐ元気だまクリリンの分。